สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด แล้วก็ ญาติธรรมใหม่ๆที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านเนาะเห็นมีหลายๆคอมเมนต์เนาะก็เลยรู้ว่ามีท่านใหม่ๆเข้ามา ร่วมอนุโมทนาสวดมนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคก่อนอื่นนะคะ ก็ขอแจ้งนิดนึงละกัน มีคุณกัลยาณีได้ส่งพระเมื่อเช้าเนาะแล้วก็ส่งรายชื่อมาให้เราว่า พี่นาคะเนี่ยมี ใครบ้างที่ส่งไปก็คือมีคุณสไลพร คุณ อธิชนก คุณราชนีกรนะคะ คุณธนกร คุณสิยามน คุณสมใจ คุณจันเพนนะคะ เนี่ยแหละค่ะ รายชื่อที่อันนี้ส่งไปแล้วนะคะ ส่งไปแล้ว เมื่อเช้า ก็รายชื่อหลังจาก ที่ส่งมาให้เราหลังจากนั้นมีคุณ พี่ผู้ชายที่อยู่แถวประเวศมั้ง แล้วก็มีอีกคุณคนหนึ่งเนาะก็จะจัดส่งพรุ่งนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณกัลยาณีบุญสุขนะคะ ท่านนี้เป็น เดี๋ยวขอ ขอขอเล่าให้ฟังแล้วกันอยากเล่า ท่านนี้เป็นครูอยู่อยู่ฉะเชิงเทรามั้ง หรือว่าอยู่ เออไม่ใช่ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนี่แหละค่ะ ปราจีนบุรี ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ เขา เขาก็มาคุยกับเรา หลังไมค์เนาะเรื่องทำไมถึงได้เข้ามาสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีพระมีอะไรก็คอยแจ้งเรามาเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะกับคุณคนหนึ่งนี่ดิฉันลืม ชื่อไป ป้า หลังไมค์เขา ส่งไปให้เหมือนกันที่บอกว่าขอมาสองชุด จำไม่ได้ว่าแกชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูรายละเอียดก่อนเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนึงนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็ มีหลายๆเรื่องมาเล่าให้ฟังเนาะก็ วันหยุดเนาะได้ไป ไม่ใช่วันหยุดวันเสาร์วันเสาร์ได้ไปโบสถ์มาเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนั้นให้ฟังด้วยก่อนอื่นเนาะก่อนอื่นมี มีเอ่อเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันมีคุณคนนึงบอกว่าเนี่ยคุณนาถ พี่เขาเอ่อพี่หรือป้าไม่รู้เขาเข้ามาสวดได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่แกบอกว่า ก็สวดไปแผ่ไป เยอะค่ะก็ไม่รู้ว่าเขาได้หรือเปล่าแต่ทำด้วยจิตศรัทธานะคะแต่แกบอกว่าแกน่ะ ตอนที่แก เริ่มสวดแกก็อธิษฐานนะว่าขอให้แบบ คงจะขออธิษฐานว่าสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเขาประกาศขาย ประกาศขาย เอ่อเป็นห้องชุดหรืออะไรเนี่ยแหละดิฉันอ่านแล้วก็ลืม แล้วทีเนี้ยประกาศได้ไม่กี่วัน สองสาม วันหลังจากที่ที่ประกาศไปมีคนมาวางมัดจำแต่ราคาห้องเนี้ยหลักล้านนะคะคุณนาฏอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละก็แกบอกว่าแกแบบเริ่มสวดแล้วแกมีโชคด้านเรื่องการเงินดีอะไรเงี้ย นั่นแหละก็เลยอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะทำไปด้วยศรัทธาเนาะบางที คนปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราจะจะเห็นเร็วโดยทันทีเนาะบางทีก็จะ เริ่มจากความศรัทธาก่อนแบบอยากทำความดีเอาง่ายๆเหมือนเราไปวัดไปวานั่นแหละไปทำบุญทำทานเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องได้อะไรใช่ไหมคะเวลาเราไปวัดไป ทำบุญกุศลตามวัดต่างๆไปหยอดตู้หยอดอะไรไปให้อาหารปลาหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย ตามวัดตามวาเราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรแต่ว่าเราไปแล้วเราได้ความสบายใจก็เหมือนกันการสวดมนต์ไหว้พระ ทำทำสมาธิกรรมฐานอะไรก็เหมือนกันก็ได้บุญกุศลก็คือความสุขทางใจที่ทำไปแล้วได้กลับมา เนี่ยล่ะค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับหลายๆท่านที่ปฏิบัติเนาะ มีน้องคนนึงน้องผู้ชาย อ่าเขาเรียกเราพี่นะแล้วก็เลยเรียกเขาน้องไม่รู้ว่าเขาเขาแก่กว่าเราหรือเปล่า เออแกบอกว่าแกเพิ่งมาเริ่มสวดจริงจัง ได้ไม่กี่วันที่ที่เขาขอพระมานะชื่อชื่ออะไรชื่อคุณเอกอะชื่อคุณเอกแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า พี่นาฏเนี่ยพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆผมเริ่มสวดไปสองวันคนที่คิดไม่ดีกับผมน่ะ เขาขับมอเตอร์ไซค์ไป แล้วเขาไปไถ ไถอะไรกับถนนมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันนะคะ เราก็เลยบอกว่ายิ่งคุณสวดมนต์ไหว้พระยิ่งคุณเริ่มมาปฏิบัตินะคุณจะต้องระวังความคิดทางกายทาง ใจ กายวาจาใจเรายิ่ง จะต้องระวังมากขึ้นเพราะว่ามันจะบาปเหมือนที่ท่านบอกค่ะว่า เวลาเราสวดมนต์สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาอยู่ทำกรรมฐานเนี่ยเวลาใครที่ คิดไม่ดีกับเราเวลาเขาส่งมาเนี่ยมันจะสะท้อนกลับหาเขาแต่มันจะสะท้อนแรงมาก ฉะนั้น เรานะคุมเขาไม่ได้หรอกเราไป บอกกล่าวหรือว่า ไป ไปคุมความคิดของคนอื่นไม่ได้แต่เรานะต้องมาดูที่ตัวเราเมื่อเราคิดว่าเราจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็ต้องระวังความคิดทางกายวาจาใจของตัวเองเนาะนั่นแหละจะได้ไม่เป็นบาปนะคะ ก็ ยิ่งปฏิบัติยิ่งต้องระวังนะคะก็นะคะ <laughs> อยากให้เข้าใจเนาะไม่ใช่แบบ เอ่อคือเหมือนที่ท่านบอกค่ะให้เรามาปฏิบัติแล้วให้เราละความโลภโกรธหลงความ ทางโลก อะไรหลายๆอย่างทางโลกที่มันไม่ดีนะคะให้ให้เบนหนีแล้วก็ให้ละอย่าคิดต่อผู้อื่นแต่เราก็ห้ามคนอื่นคิดกับเราไม่ได้เราเมื่อเราปฏิบัติดีนะคะ เอ่อดิฉันเชื่อนะว่าใคร เวลาเห็นเราเขาก็จะ ถ้าไม่ใช่ศัตรูกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนนะเขาก็จะได้รับรู้พลังงานเย็นพลังงานความเมตตาจากเราเนาะนั่นแหละค่ะก็ หัด <laughs> ไม่ใช่หัดสิ พยายามให้ตัวเองเป็นคนมีเมตตาเยอะๆๆๆสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันเนาะสร้างบารมีกับคนไม่ได้ก็สร้างจากโลกวิญญาณนี่แหละค่ะ สวดมนต์แผ่ไป ทุกที่ทุกทางนะ โอเค ท่านบอกว่าอย่าจดจ่ออยู่กับความทุกข์ มีหลายๆคนบอกว่าคุณหน้าคะเนี่ย มีมีป้าคนหนึ่งหรืออะไรนี่แหละเขาบอกว่าสวดยังไงก็ไม่เบาค่ะสวดยังไงให้มันเบาคะอะไรอย่างเงี้ย ท่านบอกว่านะคะคนที่สวดไม่เบาเนี่ยคือ จะมานั่งสวดแล้วเบาเลยเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่อันดับแรก เราสวดไปก่อนแล้วให้เราพิจารณาว่า เวลาเราไปเจอสิ่งต่างๆทางโลกที่มันเข้ามากระทบเนี่ยเราเบนหนีเป็นไหม คืออะไรที่ไม่ดีพยายามอย่ารับมันนะคะ เรา กระทบทุกขณะจิตนะนะเวลาเราไปไหนมาไหนเรารู้เราเห็น กายวาจาหูก็ได้ยินคนพูดเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็พยายามเบนเวลาตาเห็นอะไรที่ไม่ดีก็พยายามเบนหนีเวลา มันเนี่ยมันบันทึกจากทางนี้แหละค่ะทางโลกนะไปไหนทำอะไรยังไงเจอกันหมดหรือว่าแต่เพื่อนแต่ร่วมงานในออฟฟิศในโรงงานหรืออะไรแบบเนี้ยเรา เวลาเราได้ยินเขาน่ะสมมุติว่าเราเอาจิตจดจ่อไปฟังสิ่งที่เขาพูดน่ะมันจะบันทึกเข้ามาหมดเลยทั้งเรื่องดีและไม่ดีทั้งเรื่องของตัวเองแล้วก็เรื่องคนอื่นเนี่ยค่ะ เนี่ยเวลาพวกเนี้ยเวลาเรามาเริ่มปฏิบัติน่ะในเมื่อเราชินทางโลกมาเยอะๆน่ะเวลาเรามาปฏิบัติน่ะจะให้มันแบบเหมือนดีดนิ้วเลย <laughs> มันคงเป็นไปไม่ได้อะนะแต่ว่าเราต้องบังคับใจว่าเออทางโลกมัน ก็มีมานานแล้วเริ่มมาปฏิบัติธรรมก็พยายามเบนให้เป็นเบนกระแสหนีความทุกข์ให้เป็นเบนกระแสหนีสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นเมื่อมาทำนานเข้านานเข้านานเข้า เป็นความเคยชินในการแผ่เมตตาภาวนาในการเบนหนีกระแสไม่ดีเนี่ย เมื่อมันชินแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเบาขึ้น เบาขึ้นเบาขึ้น มัน เหมือนที่เราบอกอะค่ะว่าจิตมันจะละเอียดขึ้นแล้วมันจะสัมผัสได้ โอเคแบบนี้เนาะ ถ้าเริ่มต้นแบบไม่ดีน่ะท่านบอกว่าถ้าเริ่มต้นไม่ดีอันนี้ฟังหลวงตาม้ามานะถ้าเริ่มต้นไม่ดีนะคะมันก็จะเริ่ม มันจะทำทำหยุดหยุดแล้วก็ ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดแล้วก็ห่างไปห่างไปห่างไปแล้วก็ เฟดออกไปเลยก็คือไม่ทำเลยจางหายไปเลยไม่ได้อยู่ในจิตใต้สำนึกแหละ นี่แหละค่ะก็เลยแบบอยากให้ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วให้ทำแบบที่เราอธิบายให้ฟังบ่อยๆว่าลูกจะสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา นั่งสมาธิเจริญกรรมฐานไปตลอดชีวิตสั่งจิตบ่อยๆตอนที่มันเคลิ้มๆก่อนที่จะหลับนะคะ เมื่อมันจิตมันบันทึกเนี่ยมันจะบันทึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกลึกๆเลยและทีเนี้ยมันก็จะไม่ลืมอธิษฐานบ่อยๆทุกคืนก่อนนอน หรือบางคนอธิษฐานว่าลูกขอเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอะไรอย่างนี้นะคะก่อนที่จะหลับเคลิ้มๆใส่สิ่งดีๆลงไปในจิตใต้สำนึกเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ทนทำความดีนะคะบางทีความดีมันทำยาก <laughs> ก็ทนทนทนทำไปทำไปสะสมไปเป็นการกำหนดทิศทางว่าลาโลกไปแล้วจะไปอยู่ตรงจุดไหนมุมไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ คิดซะว่าเรา เราได้มาฟังอะไรร่วมกันเนี่ยฟังสิ่งที่ดีๆเนี่ยเมื่อได้มาฟังแล้วก็ให้เราเอาไปทดลองทำดูเมื่อทดลองทำนานเข้านานเข้าเนี่ย เราจะรู้เองอะเราจะรู้เองเราจะสัมผัสได้เองเราจะรู้ว่า อ๋อ ปิติมันเป็นแบบนี้เองอ๋อพลังงานบุญเป็นแบบนี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะประมาณนั้นเนาะแผ่ไปเรื่อยๆหลายวันหลายเดือนหลายปีท่านบอกว่ามันก็จะเกิดปัญญาเกิดปัญญาขึ้นมองอะไร ตามความเป็นจริงของโลกบางที อาจจะงงว่ามองยังไงคะคุณหน้าตามความเป็นจริงของโลก มันจะมองแบบ มีอะไรเข้ามากระทบเนี่ยมันก็จะมองว่าเออนะ เราต้องผ่านให้มันเราต้องผ่านมันไปให้ได้ถ้าเราผ่านมันไปไม่ได้เนี่ยมัน มัน มันก็จะลาโลกเหมือนที่เราเห็นหลายๆเคสทุกวันเนี่ยในสังคมโลกของเราในสังคมของเรานี่แหละค่ะ ตอนแรกดิฉันก็จะมองเห็นภาพแต่เมืองไทยแต่วันนี้เดี๋ยวฉันจะมาเล่าเรื่องมองเห็นภาพของ ชาวต่างชาติที่เขาติดอยู่ในความทุกข์ แล้ว เขาออกไม่เป็น เราจะมาเล่าเรื่องนี้ตอนท้ายๆนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงของพี่คนหนึ่งเขียนมาเล่าให้ฟังเป็นสามีของแกเนาะ นั่นแหละเมื่อเราแบบ ปฏิบัติไปนานๆเนี่ยนานๆสักระยะหนึ่งแหละ คือพยายามให้เราคิดตามนะคะว่า เอ๊ะปฏิบัติไปแล้วดียังไงว่าใจมันเปลี่ยนไปไหมเบนกระแสเป็นไหมอันดับแรกเลยคุณต้องเบนกระแสหนีสิ่งที่ไม่ดีให้เป็น หลังจากที่เบนไปแล้วเป็นเบนไปแล้วเนี่ย มันต้องสู้กันนะคะมันจะเบนแบบมีความเบนไปแล้วแบบมีความสุขเลยไม่ใช่เบนไปเนี่ย คือถ้าไม่เบนเนี่ยมันคิดแต่อยู่เรื่องเดิมมาแหละเรื่องทุกข์ๆนี่แหละเรื่องอันที่แบบทำให้ทุกข์นะปัจจุบันนี่แหละ ขณะขณะนี้แหละไม่ใช่ปัจจุบันด้วยขณะเนี้ยขณะนี้เวลานี้วินาทีนี้นี่แหละคือเบนให้เป็นก่อนแล้วก็ มาสวดมนต์แผ่เมตตามันมันจะไม่มันจะไม่สนิ่งหรอกค่ะมันจะฟุ้งมากเลยมันจะ มันจะคิดความคิดมันจะตีขึ้นมาทำให้เราคิดลบคิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์อะไรก็ตามที่เราทำอยู่ที่เรานับถือท่านเนี่ย ที่เราน้อมเป็นครูบาอาจารย์เราเนี่ยมันจะคิดแบบหยุดเถอะมึงมึงจะสวดทำไมมันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมามึงทำไปมึงก็ได้แค่นั้นมันจะตีขึ้นมาหมดเลยอันนี้เอาประสบการณ์ตัวเองนะคะ แต่เราบอกแล้วว่าเอ้ยมึงอยากคิดก็คิดไปสิกูก็จะสวดดิฉันก็บอกอย่างนี้นะคะมึงคิดก็คิดไปเลยกูก็สวดถ้าเราคิดไม่ดีก็ให้เรากล่าวโยโทโสโยโทโสเมื่อมันคิดไม่ดีเข้ามาเราก็บอกโยโทโสโยโทโส กล่าวขอขมานะคะแล้วทีเนี้ย มันจะเริ่มเฟดไอความคิดไม่ดีมันจะเริ่มเข้ามาไม่ค่อยได้แล้วค่ะเหมือนเราดึงพลังงานเวลาเราคิดไม่ดีปุ๊บเราเบนมาเบนกระแสแล้วเราตามดูว่าตอนนี้ทำไมโกรธทำไมฉันโกรธขนาดนี้ทำไมฉันอารมณ์ปี๊ดได้ขนาดเนี้ย คือเราตามดูมันละดูเมื่อเราตามดูมันจะหยุดค่ะมันมันจะหยุดแล้วเราก็เบนไปเบนกระแสไปสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาอะไรก็ว่าไปเบนกระแสหนีไป มันจะหยุด และทีเนี้ยเมื่อมันมาอีกเรามาเราก็ทำแบบนี้เราก็ทำแบบเนี้ยมันจะไม่มีโอกาสเข้ามาฉะนั้นเหมือนที่ท่านบอกอะค่ะกรรมมันจะไม่มีช่องเข้ามาแทรก ถ้ามีถ้ามันเข้ามาแต่เราก็จะสามารถ หาทางออกได้บางคนเครียดมากๆหาทางออกไม่ได้เลยแต่ถ้ามาเริ่มปฏิบัติเนี่ยคุณสังเกตดูว่าคุณจะมีปัญญาคุณจะมีตัวคิดขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยมึงจะเครียดอะไรนักหนาวะโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยมึงไม่ใช่คนเดียวที่มึงเครียดนะคนอื่นเขาก็เป็นแต่เราน่ะไม่รู้ เราไม่รู้เราไม่เห็นเพราะเราบางทีเราไม่อยากมองนะเราอยากมองแต่ตัวเองในปัญหาของตัวเองนะคะเราไม่ไม่ไม่ไปมองเปรียบเทียบว่าเฮ้ยคนที่เขาแบบลำบากกว่าเราก็มีนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย มันจะมีตัวคิดให้เปรียบที่มันจะมีตัวปัญญาเกิดขึ้นให้เรามองเห็น <laughs> ให้เราเข้าใจนี่ดิฉันมาวันนี้ดิฉันแบบขำๆหัวเราะหัวเราะอะไรก็ไม่รู้ มันจะทำให้เราเข้าใจทำให้เรามองตามความเป็นจริงเนี่ยค่ะคือคือปัญญาหลังจากที่ปฏิบัติไปสักระยะหนึ่ง เมื่อปฏิบัติไปแล้วเนี่ย จะเกิดธรรมะสังเวชท่านบอกว่าเห็นคนอื่นทำดีก็เกิดปิติอนุโมทนาสาธุบุญกับเขาเกิดเกิดปิติกับสิ่งที่ดีกับ ความดีนั้นถ้าเห็นคนทำไม่ดีก็จะรู้สึกเศร้าก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสงสารว่าทำไมแบบ หลีกหนีทางโลกไม่ได้หาทางออกไม่เจอก็ยังทำซ้ำๆแบบเดิมๆไม่เชื่อเรื่องบาปบุญเราจะรู้สึกสงสารคนคนนั้น ที่เวลาเราเห็นนะนะคะเห็นเห็นหรือได้ยินอะไรก็ตามเราจะรู้สึกว่าเอ้ยสงสารจังเลยเนาะประมาณนี้เนาะนั่นแหละจะเกิดธรรมะสังเวชท่านบอก นั่นแหละค่ะถ้าคนที่แบบเชื่อเนาะเชื่อก็ <laughs> นำไปปฏิบัตินะคะ ภพภูมิเนี่ยท่านบอกว่าภพภูมิมนุษย์อ่ามนุษย์นรกสวรรค์เนี่ยเกิดมาจากมนุษย์เรานี่แหละค่ะเมื่อได้ลงมาณโลกแล้วแล้วมันเกิดการทำความดีทำความชั่วก็เลยเกิดเป็นวัฏจักร แบบนี้ค่ะเป็น ทำดีต้องไปณตรงนี้ทำไม่ดีต้องไปณตรงนี้ทำเลวมากๆต้องไปณจุดตรงนี้ก็เกิดเป็นภพภูมิขึ้นมาเกิดจากมนุษย์เรานี่แหละค่ะท่านบอกแบบนี้เนาะ โอเคเนาะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะเล่าเรื่อง เราจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังค่ะ เอาเรื่องที่เราไปโบสถ์ละกัน ดิฉันไม่อยากรู้ <laughs> ดิฉันไม่อยากรู้ ดิฉันไม่รู้ว่ามันเป็นความบังเอิญหรือไม่บังเอิญ แต่ มันเป็นความรู้สึกที่ฝังใจมาหลายปี ดิฉันอยู่ตึกของดิฉันนี่นะคะดิฉันอยู่ตึกนี้ดิฉันอยู่ชั้นสิบมันจะสูงมาก และตรงที่เราอยู่น่ะมันเป็นเนินเป็นเป็นเนินเขาอะค่ะเมืองนี้จะเป็นเมืองจะเป็นเนินเขาแล้วก็สร้างเมืองบนเนินแล้วก็จะมีที่ลาดลงไปที่ลาดข้างล่างก็จะทำเป็น บ้านเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าตึกที่เราอยู่น่ะมันเป็นตรงจุดเนินเลยแล้วก็จะมีจุดเนินอีกที่นึงเขาก็จะเริ่มปลูกสร้างบ้านกันขึ้นมาเต็ม และตรงห้องครัวดิฉันเนี่ยมันจะมีหน้าต่างบานใหญ่เราน่ะจะมองเห็นโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งไกลเลย และทีเนี้ยหลังโบสถ์นั้นน่ะจะมีสุสานของคริสต์นะคะของชาวคริสต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วทุกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเขาจะไปจุดเทียน รำลึกถึง บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเขาที่เป็นหลุมศพฝัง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 ไปเนี่ย แล้วเวลาเรามองผ่านหน้าต่างไปเนี่ย จะเห็นแบบแสงเทียนสว่างไสวไกลมากเลย เราอะรู้สึกสงสารเขามากเลยเราก็จะ ก่อนที่จะอันนี้เริ่มพูดถึงเนี่ยเหตุการณ์ก่อนที่เราจะเริ่มสวดคาถาจักรพรรดิอีกนะคะ คือเรามาเห็นใหม่ๆช่วงแรกๆที่เรามาอยู่ เราก็เริ่มสงสารเรารู้สึกสงสารเขาดิฉันเป็นคนที่แบบสงสารโลกวิญญาณ และเราก็จะบอกว่าขอให้บุญใดกุศลใดที่ลูกได้ทำแผ่ให้ทุกตนตรงนั้นตอนนั้นยังไม่รู้ศาสตร์ของท่านก็จะใช้กล่าวแบบนี้ ตามบุญกุศลที่ตัวเองทำมาแล้วค่ะไม่รู้น้อยเยอะขนาดไหนก็แผ่ให้ด้วยความ เมตตานะคะด้วยด้วยความสงสารเขาอะไรเงี้ย แล้วเราเวลาเราขับขับผ่าน ตรงตรงทางไปและทีเนี้ยตรงโบสถ์เนี่ย มันจะมีทางแยกเข้าไปเป็นถนนละค่ะถนนขึ้นไปโบสถ์โบสถ์เนี่ยจะอยู่บนเนินเขาเหมือนกัน และทีนี้มันจะเป็นทางแยกจากไปโบสถ์เนาะเราก็ขับผ่านตรงทางแยกนั้นทุกวันแล้วเราก็มองโบสถ์นั้นทุกวันโอ้ยอยากไปจังเลยขับผ่านทีไรก็อยากเข้าไป เราไม่กล้าขึ้นไปโดยพลการเพราะบางที เขาจะไม่ค่อยเหมือนวัดบ้านเราว่าอยากเข้าไปกราบพระก็เข้าไปกราบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็จะปิดประตูไว้ถ้าไม่ใช่โบสถ์ที่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป กราบ ให้เข้าไปไหว้หรือเข้าไปขอพรหรือเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์ที่เมืองเรานะเราก็ดิฉันอยู่ที่นี่มาเจ็ดปีเนาะเจ็ดปี มองทุกครั้งที่เราผ่านแยกนั้นเราก็มองแล้วบอกเอออยากไปจังเลยอยากไปจังเลยมันก็ติดในใจมาเรื่อยจนเรามาสวดพระคาถาแล้ว เราก็จะนั่งอยู่ตรงห้องครัวแล้วก็แผ่ไปให้ตรงนั้นตลอดตลอดอะไรเงี้ย ที่ดิฉันตั้งตอนเช้านะคะ ตอนที่ดิฉันตั้งตอนเช้าจนแฟนถามว่าเฮ้ยน่าทำไมเธอชอบนั่งห้องครัวจังเลย ทำไมไม่ไปนั่งห้องโถงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่รู้สิฉันรู้สึกว่าฉันชอบนั่งตรงเนี้ยคือคงจะมีอะไรมาดลใจให้เราตั้งสวดตรงนั้นแล้วก็แผ่ไปให้พวกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันคิดนะเพราะว่าเวลาเรายืนขึ้นเราก็จะเห็นแบบ เรามองมุมไกลอ่ะเราเห็นพวก สุสานเขาหมดเลยอะไรเงี้ย ยิ่งเป็นกลางคืนนะคะแบบที่ใครไปจุดเทียนจุดอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นชัด และทีเนี้ย มันก็เป็นความรู้สึกแบบเนี้ย ว่าอยากเข้าไปแต่เราไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าแฟนแล้วแฟนดิฉันอะไม่ใช่ เป็นคาทอลิกก็จริงแต่ไม่ใช่ของของ ถ้าเป็นบ้านเราจะเรียกนิกายนะคะนิกาย มหายานเถรยานอะไรประมาณเนี้ยแล้วแฟนดิฉันอ่ะไม่ใช่แบบนิกายของของของ ของโบสถ์นี้แต่เพื่อนสนิทเขาอ่ะเป็นนิกาย ของ ของที่นี่เขาก็เลยส่งลูกเขาอ่ะเรียนศาสนาเรียนศาสนาจบแล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาเขาเรียนนานนะคะหลายปี แล้ววันเสาร์ที่ผ่านมา ก็เลย ต้องไปรับใบใบที่เรียนจบมาค่ะคนไปเยอะมากหุ้ยหลายร้อยคนมากดิฉันตื่นเต้น ดิฉันและทีเนี้ย ลูกสาวของเพื่อนเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของแฟนฉะนั้นเราก็ต้องไปเขาเชิญมาเราก็ต้องไปเราก็เลยไปโอ้คนเยอะมากเลยตอนที่ลงรถนะตอนที่ดิฉันลงรถและดิฉันต้องเดินเพราะว่าที่จอดรถไม่มีต้องเดินประมาณสัก ห้านาที จะขึ้นไปมันเป็นทางลาดเป็นเป็นทางชันสูงขึ้นไปแบบนี้ค่ะต้องเดินห้านาทีก็เดินขึ้นไปต๊อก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  ตอนที่ลงรถปุ๊บเราก็หันปิด